สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วพี่น้อง เหล้าไหไก่โตเนาะพี่น้องเนาะ ไหว้ปู่ย่าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาพี่น้อง ใกล้สิหว่านข้าวแล้วก็เนาะ ก็เป็นพิธีประเพณีของคนภาคอีสานบ้านเฮานะครับผมนะ ต้มแล้วก็เหล้าเนาะพี่น้องเนาะ
เทียนคือบ่มา
มาละ ไต่ก่อน ค้างไว้บ่ได้บ่ ฮะ
ลงนา
เออ ลงไฮ่ลงนาแล้ว ฮอดมื้อฮอดยามแล้ว มันก็อยู่ให้กินแล้ว ลูกหลานมันก็อยู่ให้กิน ให้อยู่ดีมีแฮง มาเซ่นมาไหว้ๆ
ให้ได้ข้าวหลาย
เออ ได้ข้าวหลายๆ คือนาเขาเจ้า เอา ติบข้าวจกมา
เหล้าไฮ่ไก่โตเด้อ
เออ เหล้าไฮ่ไก่โต
เราก็กินแล้ว คิดว่าบ่ได้อยู่ได้กิน
กิน เพื่ออยู่ดีมีแฮง ลูกเต้าลูกหลานมา มีแต่ลูกแต่หลานหมด นี่จะไปตื่นไปท้วงเขา เพื่ออยู่ดีมีแฮง ไปซื้อซาผานับเขา มาอยู่นำไฮ่นำนาให้เฮานี่ กิน
พ่อปู่แม่ย่า เออ กินกัน
เอาอีก ลูกหลานเรากินอยู่เตอพี่
ให้เหลาคุกก่อน ไป ไป ไป
เอา กิน กินกันนี่ เอา เหล้าก็มี ยาสูบ กินข้าวอิ่มแล้วสูบยาเคี้ยวหมาก
น้ำแดง
น้ำแดงมา ไปแล้ว แล้วตีอันนี้แล้วจุดออก
เรียบร้อยพี่น้องครับผม ไหว้เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีของคนอีสานบ้านเฮา อันนี้ก็จุดธูปขอโชคขอลาภตามประเพณีนะครับผม แล้วแต่คนศรัทธา แล้วแต่คนเฮ็ดนะครับ เอา ขอให้ได้ข้าวได้หลายๆ ปีนี้ ได้น้ำได้ข้าวเต็มท่งเลยเด้อ